ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ อันนี้เหรอ สวยจัง ว่ากันว่าเจ้านายอยู่ยงคงกระพันกับการเป็นเจ้าของของมันฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้มาอยู่กับช่อง Yoshitake นะคะกับเกมที่ชื่อว่าป่าเวทมนต์นะคะ หรือว่าMagic School นะคะ หนูมาทำเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะทุกคน แต่ว่าข้อเสียของเกมนี้คือพอทำแนวนอนแล้วมันจะมีแถบดำๆตรงนี้นะคะ ซึ่งมันกดไม่ได้ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ กดไม่ได้ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราเห็นภาพสวยๆกว้างๆนะคะคราวก่อนจริงๆที่หนูอัพป่าเวทมนต์เต็มร้อยเนี่ยหนูก็ อยากจะทำเป็นแนวนอนนะคะ แต่ว่ามันมีแถบดำนี้ แต่ว่าคราวเนี้ยหนูว่าทำแนวนอนดีกว่านะคะ สวยกว่าเยอะเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังกดอะไรแบบนี้อยู่ได้อยู่นะคะ แต่ว่าในแถบดำเนี่ยจะกดไม่ได้นะคะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน โอเคนะคะทุกคน วันนี้นะคะหนูจะให้ดูนะคะ ดินแดนแห่งน้ำอัพเต็มร้อยค่ะ ทุกคนค่ะ จริงๆแล้วนะคะ อัพเต็มร้อยเนี่ยจะมีแดนแห่งน้ำแล้วก็สกายซิตี้นะคะ ที่อัพเต็มเดี๋ยวสกายซิตี้เนี่ยเดี๋ยวหนูทำให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ เรามาดูดินแดนแห่งน้ำก่อนละกันไปเลย ใช้เวลานานมากนะทุกคน ดินแดนแห่งน้ำดินแดนแห่งน้ำก็สวยนะคะ อัพเต็มร้อยนะคะ เริ่มแรกนะหนูจะเริ่มทีละอย่างนะคะ เริ่มแรกเนี่ยดินแดนแห่งน้ำเนี่ยล้อมรอบด้วยน้ำนะคะ แบบว่าเป็นเกาะเกาะหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งแล้วก็นักเรียนนะคะ ส่วนมากจะเป็นผมเหลืองนะคะ มาที่นี่อาจจะเป็นฝั่งยุโรปหรืออะไรอย่างนี้นะคะจินตนาการไว้เป็นสิ่งที่ดี <laughs> แล้วก็ห้องเรียนแรกของเรานะคะ จะเป็นห้องเรียนซ่อมเสน่ห์นะคะหนูจะอ่านให้ฟังนะคะ ค่าเล่าเรียน 127 ล้านนะคะโคตรแพง ค่าเล่าเรียนเวทมนต์ขั้นสูงจำเป็นต้องเรียนรู้เวทมนต์ป้องกันมากมายเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง และเพื่อนร่วมชั้นของคุณในอันตรายที่ไม่รู้จักนะคะ skill แรกนะคะคือ skill โปรเทโกโททารัมนะคะคุณบอกว่ารักษาบาดแผลเล็กๆน้อยๆจากเช่นจมูกหักส่วนที่หายจะรู้สึกร้อนและเย็นสลับกันนะคะ แล้วก็ skill ที่2นะคะก็คือโพเทโกโททารัมเหมือนกันวะเรียกอุปสรรคในการปกป้องและขับไล่คาถาส่วนใหญ่ ระวังการโจมตีจากใต้ฝ่าเท้านะคะ แล้วก็ลูมอสเข่งขรึมอย่าจุดไฟไม้กายสิทธิ์คุณโดยไม่ตั้งใจหากคุณไม่มั่นใจในความสามารถพิเศษในความสามารถของคุณควรซื้อโคมไฟวิเศษนะคะคล้ายๆว่าถ้าไม่มั่นใจว่าจะทำแบบว่าจะจุดไฟได้ก็ซื้อตะเกียงเหอะอะไรเงี้ย <laughs> ต่อมานะคะเป็นเสน่ห์อุปถัมภ์นะคะ คุณจะไม่มีทางรู้รูปลักษณ์ของผู้อุปถัมภ์จนกว่าคุณจะผูกพันโดยคุณ หรือว่าคาถาผู้พิทักษ์โอ๊ยเป็นไรเดี๋ยว <coughs> หรือว่าจะเป็นคาถาผู้พิทักษ์นะ แล้วก็มีเครื่องรางนะคะวิเศษของ ชั้นเรียนนี้นะคะ ก็คือ Queen Diadem นะคะ เป็นคำพูดที่มีชื่อเสียงของสมบัติราชินี ถูกจารึกไว้บนนั้นภูมิปัญญาสมบัติยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์นะคะ บางทีคำแปลมันก็แปลกๆเหมือนกันนะเกมนี้นะคะ โอเค ไปต่อนะคะ ที่ห้องเรียนที่2นะคะทุกคน เป็นห้องเรียนเที่ยวบินขั้นสูงนะคะ อันนี้หนูชอบมากเลยเวลาแบบว่าเข้าไปใกล้นะคะ นี่คือเครื่อง นี่คือเครื่อง นี่คือเครื่องรางนะคะ จะวางอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีครูสอนของเรานะคะ ครูสอนที่เราจ้างมาแล้วนะคะ อัพเต็มเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะ การสอนเที่ยวบินนะคะ ก็จะมีบินแบบนี้นะคะ <laughs> มีดินบินดี โอ้ยหนูพูดอะไรเดียติดๆขัดๆเพิ่งตื่น มีบินดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ โอเค ไปอ่านกันค่ะ มายากลลอยน้ำนะคะ การศึกษาการบินขั้นสูง มีจุดมุ่งหมายเพื่อปลูกฝังความสามารถในการบินจริงของนักเรียน และเสริมสร้างทักษะการบินในกีฬาการแข่งขันนะคะ มี skill เรียกทางลัดนะคะ ยิงระยะทางไกลเท่าไหร่ ก็ยิ่งเรียกยากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามหากคุณมุ่งเน้นจริงๆ มันจะมาหาคุณเหมือน เรียกไม้กวาดนะคะ คาถาเรียกไม้กวาด ข้อ2นะคะ เสน่ห์ที่ช้าลง หากคุณตกจากไม้กวาดหรือสถานที่สูง คาถาจะชะลอตัวและชะลอให้คุณตกลงไปที่พื้นราวกับว่าคุณกำลังจมอยู่ในน้ำ แบบว่าถ้าตกจากไม้กวาดอาจจะแบบว่าทำให้ไม่เจ็บนะคะ ตกแบบช้าๆนะคะ เสน่ห์การเบรก คาถาเบรกช่วยให้ไม้กวาดหยุดได้อย่างรวดเร็วในระหว่างการบิน ผู้เล่นมืออาชีพมักใช้พวกเขา ผู้เล่นมืออาชีพมักใช้เพื่อเลี้ยวที่ดีขึ้น คล้ายๆว่าแบบดิฟไม้กวาดดิฟอะไรอย่างงี้ แล้วก็ลักษณะคืออะไรวะ ดูเหมือนว่ากะจะถูกบีบผ่านท่อแน่น ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแฟน อันนี้งงแล้ว นี่งงนะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็ เขาบังคับ เขาครับนะคะ แทบเกือบอ่านเขาบังคับ เขาครับนะคะ เป็น เครื่องรางขั้นสูงนะคะ ในห้องเรียนนี้นะคะ โอเค อ่านไม่ผิดถูกนะคะ ลิ้นพันกันไปหมดแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นอะไรไม่รู้ โอเค ห้องเรียนที่3นะคะ ดูจะเป็นการเหมือนปรุงยานะคะ นี่ ยาผสมนะคะ ในเรื่องของโพชั่นนะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้วิธีการทำยาปรุงที่ถูกต้อง และใช้ส่วนผสมวิเศษต่างๆ เพื่อทำยาตามสูตรเฉพาะเป็นหลักสูตรที่จำเป็นในการเป็นนักปรุงยานะคะ หนูจะพยายามพูดให้ถูกนะคะ พอยิ่งพูดผิดหนูก็จะยิ่งตัดต่อยากนะคะ นี่คือเรื่องจริง โอเค skill นะ ยาหดตัวจะทำให้คนหดตัวและกลายเป็นคนตัวเล็กแล้วกัน จะแปลให้ดีกว่าที่เขาแปลนะคะ ให้แปลอีกแปลหนึ่ง ยาวิเศษนะคะ ยาวิเศษสามารถทำให้คนฉลาดขึ้น อุ้ย หนูอยากได้ยานี้มากเลย <laughs> แล้วก็รูปหัวใจนะคะ ยาเสน่ห์นะคะ สามารถทำให้ มีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ อะไรอย่างงี้ ยาผสมนะคะ ทำให้คนเหมือนคน เหมือนดูเหมือนคนอื่นนะคะ การผลิตยานี้ยังเป็นความท้าทายสำหรับพ่อมดอาวุโสนะคะ เหมือนเป็นยากลายร่างให้เป็นคนอื่นนั่นเองนะคะ แล้วก็เครื่องรางที่เป็นของห้องเรียนนี้นะคะ ก็คือไอ้นี่ เบ้าหลอมฟักทองนะคะ หม้อวิเศษที่แกะสลักจากฟักทองขนาดใหญ่ สามารถปรุงยาที่สมบูรณ์แบบได้นะคะ โอเค ห้องเรียน potion ต่อไปนะคะ ห้องเรียนเหมือนดาราศาสตร์ปะเนี่ย ส่วนมากหนูอัพหนูไม่ค่อยได้ดูหรอก ไม่ค่อยได้อ่านเลยนะคะ ค่อยมาอ่านตอนนี้เพลนิลูนนะคะ ดาราศาสตร์เป็นวิชาขั้นสูงในการพยากรณ์ คุณต้องทำมันให้เสร็จเพื่อเป็นนักโหราศาสตร์นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างไฟ นักทฤษฎีพ่อมดเคยนำมุมมองที่ถกเถียงกัน พ่อมดมีต้นกำเนิดจากดาวอังคาร และมักเกิลมีต้นกำเนิดจากเห็ดใช่หรือความสัมพันธ์ของน้ำนะคะ ประหลอดเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกในระบบสุริยะใช้สำหรับดำน้ำและดาราศาสตร์แปลแปลกๆนะคะ ความสัมพันธ์ทางแสง ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดของทุกสิ่ง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของมันจะมีผลกระทบอย่างมากทั้งมักเกิลและพ่อมดนะคะ แล้วก็ความเกี่ยวข้องของความมืดในโลกเวทมนต์รูปร่างและความสว่างของดวงจันทร์มีความสัมพันธ์มาก มีความสำคัญมากโอ้ยกาแล็กซี่ลูกโลกนะคะ เป็นเครื่องรางของห้องนี้ พ่อมดอาวุโสสามารถค้นหาดาวเคราะห์ที่สอดคล้องกันในกาแล็กซี่ได้นะคะ จากตัวนี้นะคะดูโอเคเนาะมีเลเวลด้วยนะคะเลเวลการเรียน oh my god ดูเป็นเรื่องเป็นราวมานะคะ ต่อมานะคะเป็นห้องเรียนสุดท้ายนะคะฉนวนป้องกันน้ำนะคะ วิทยาศาสตร์ธาตุสามารถอธิบายได้ว่าพ่อมดเข้าใจองค์ประกอบของทางวัตถุของโลก ซึ่งน้ำเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งการเกิดใหม่ ความอุดมสมบูรณ์ และการทำให้ชีวิตบริสุทธิ์นะคะคิวแรกก็คือคาถาทำน้ำนะคะเสน่ห์ทำน้ำให้สะอาดดื่มได้จากปลายไม้กายสิทธิ์ไม่ทราบว่ามันถูกคิดค้นได้เมื่อใดนะคะอุ้ยผลิตน้ำได้จากปลายไม้เลยนะ ต่อมานะคะ Impervious Charm นะคะ พ่อมดมักจะฝึกกับการใช้พวกเขาบนใบหน้าของพวกเขาในขณะขับรถเหรอ บางคนยอมแพ้หลังจากผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง เหมือนแบบว่าเป็นแบบว่าม่านกันฝนตกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เสน่ห์หัวฟอง <laughs> ฟองนี้จะช่วยสำหรับกิจกรรมใต้น้ำแม้ว่าพ่อมดบางคนบอกว่ามันกินเวลาเพียง 30 นาที ประมาณว่าเป็นแบบว่าดำน้ำได้นะคะ ด้วยฟองนี้นะคะ แต่ว่าทำได้แค่ 30 นาทีก็ยังดีนะคาถาเยือกแข็งนะคะคาถานี้มีผลดีต่อการทำให้คนที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะ ใกล้เคียงหายใจไม่ออกเป็นแบบหมอกสีขาวหนานะคะ โอ้แล้วก็เครื่องรางประจำห้องนี้นะคะ ก็คือ Pensieve นะคะ การเทจิตใจของคุณลงในอ่าง มันจะเห็นชัดเจนและชัดเจนมากขึ้นคล้ายๆอ่าง Pensieve ของไอ้นู่นเลยอยากจะพูดนะคะ โอเค ทุกคนรู้แหละ โอเค หนูว่ามันก็ดัดแปลงมาก็ค่อนข้างดีนะคะ ห้องเรียนสุดท้ายนะคะ จะเป็นห้องเรียนที่แปลงนักเวทนะคะ ให้เป็นนักเวทในธาตุต่างๆนะคะ จะมี3ธาตุก็คือเนี่ยเป็นพระจันทร์นะคะ แล้วก็เป็นธาตุนักปรุงยาแล้วก็อันนี้หนูไม่แน่ใจนะคะต้องดูตรงนี้ อันนี้คือ นักเวทนะคะที่เราจะแปลงออกมาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นโหราจารย์นะคะของแบบว่าดินแดนแห่งน้ำนะคะ จะมีนี่เภสัชกรหนูว่าเป็นพวกไอเนี่ยมันไม่ใช่ <laughs> มันแปลแปลกๆมันเหมือนกับว่าเป็นนักทำ potion นั่นแหละ แล้วก็มีโหราจารย์นะคะ แบบว่าเป็นคนที่แบบรู้เรื่องของดาราศาสตร์นะคะ แล้วก็ผู้ผลิตฝนนะคะ อาจจะเป็นแบบผู้แบบว่าเป็นนักพ่อมดที่แบบเก่งทางเรื่องน้ำนะคะ อะไรอย่างนี้ จะมีสามพ่อมดนะคะ ที่จะกำเนิดได้ในดินแดนแห่งน้ำนี้นะคะ นี่ถ้าใครสำเร็จก็จะได้ไปแปลงเป็นแต่ละธาตุนะคะ แตกต่างกัน ต้องไปฝึกก่อนนะไปฝึกตรงนี้แล้วก็ฝึกนี่ลอยตัวตรงนี้ว่าผ่านไหมถ้าไม่ผ่านต้องกลับไปเรียนต่อนะคะ แล้วก็มาถึงตรงนี้ได้ก็ถ้าเปลี่ยนได้ก็เรียบร้อยนี่โอเค ต่อมานะคะ ก็หนูจะให้มาดูร้านขายของนะคะ ที่นี่มีร้านขายของเยอะมากนะคะ อย่างแรกเลยน่าสนใจสุดๆเลยนะคะ เป็นร้านขายไม้กวาดเป็นร้านขายไม้กายสิทธิ์นะคะ นี่มีไม้กายสิทธิ์อันแรกนะคะ ก็ดูธรรมดาแล้วก็มีสีฟ้านะคะ ไม้กายสิทธิ์ไม้มะเกลือ ไม้กายสิทธิ์ฮอลลี่นะคะ ไม้กายสิทธิ์ไถ่ถอนคืออะไรวะคุณกำลังมองหาความรอดก็เริ่มที่ฉันนะโอ้ไม้กายสิทธิ์ obsidian นะคะ ไม้กายสิทธิ์หัว <laughs> ไม้กายสิทธิ์หัวแกะ แล้วก็ไม้กายสิทธิ์ขนนกฟินิกซ์โอ้ลายเวทมนต์ได้ทรงพลังที่สุดนะคะ แล้วก็ไม้กายสิทธิ์มังกรดำ พวกเขาภักดีต่อผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นนะคะ ไม้กายสิทธิ์ในตำนานโอ้ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ อันนี้เหรอสวยจัง ว่ากันว่าเจ้านายอยู่ยงคงกระพันกับการเป็นเจ้าของของมัน แต่ว่าในความเป็นจริงในเกมนี้ไม้อันนี้กากมากเลยนะคะ อยู่ระดับ B ไม่หนูจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะ จะมีพวกแบบว่าระดับของอุปกรณ์ด้วยนะคะ ไม้กวาดนี่ร้านขายไม้กวาดนะคะ ไม้กวาดธรรมดา ไม้ชุดไม้กวาดทำความสะอาด <laughs> ไม้กวาดลูกศรสีเงิน ชุดนิมบัสนะคะ ดาวตกโอ๊กชาร์ป79มีรุ่นด้วยเหรอเชื้อจุดไฟ ดาวหางซีรีส์ ทินเดอร์บาสนะคะ ดวงจันทร์นี่หนูชอบมากเลยนี่มีความแบบว่าร้านขายของอะไรเงี้ยโอ้ยพูดผิดๆถูกๆโอเคต่อไปนะคะ ร้านขาย potion นะคะ มีขายอะไรบ้าง น้ำยา elixir เพื่อกระตุ้นความอิ่มเอิบ มันจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุข น้ำยาให้รู้สึกมีความสุขเหรอฟิลิกฟิลิซิสที่คุณคุ้นแฮะ จะนำโชคดีมาให้นะคะ ตรงๆเลยเหมือนเลยนะคะ น้ำยาความตายที่มีชีวิต ยานอนหลับที่มีประสิทธิภาพอ๋อน้ำยาสับปะรดทุกคนรู้กันนะคะทำให้เป็นคนอื่นแมนเดรกนะคะ ระวังเสียงกรีดของพวกมันเวอริต้าเซรั่มนะคะ แค่3หยดแค่3หยดจะทำให้คุณสารภาพ น้ำยาพูดความจริง <laughs> ยาเสน่ห์นะคะทำให้คนอื่นตกหลุมรักคุณซีกรูขนาดใหญ่นะคะ มันจะเปลี่ยนสีทุกชั่วโมงคืออะไรเนาะเขี้ยวของสฟิงค์นะคะ น้ำตามังกร น้ำตาของมังกรไฟเป็นยาธรรมชาติ ต่อไปนะคะเป็นร้านขายอุปกรณ์พ่อมดนะคะ มีหลาย ๆ อย่างเลย มีลูกบอลคริสตัลนะคะทำนายอนาคตเพื่อการป้องกันตัว มีถ้วยหม้อต้มยาอย่างเงี้ยกดอัตโนมัติด้วย อุ้ย ดีว่ะปรุงยาและ ปล่อยมือโดยอัตโนมัติปรุงยาและกวนให้อัตโนมัติเลย เอนโดสโคปนะคะ คุณสามารถเพลิดเพลินกับเสียงเพลงได้นะคะ ลูกหน่วยความจำห้ามใช้ในการสอบ ไอ้ลูกนั้นมาที่มันจะกลายเป็นสีแดงอ่ะ ถ้าเราลืมบางสิ่งบางอย่างอ่ะ17 นาทีแล้วหนูคิดว่ามันจะไม่นานนะเนี่ย เครื่องตรวจจับความมืด แว่นตาป้องกันปีศาจเอ้ยเหมือนที่ ลิลลี่เลิฟกูดใช้อ่ะ กล้องโทรทัศน์พาโนรามานะคะแผ่นเสียงวิเศษ ทั้งมักเกิลและพ่อมดสามารถเพลิดเพลินกับเสียงเพลงได้ อ๋อ ที่ฟังเพลงธรรมดานะคะ แล้วก็โพลวัดความเป็นมืออาชีพ มันสั่นสะเทือนเมื่อตรวจพบว่าคุณกำลังโกหกเครื่องจับเท็จนั่นเอง แล้วก็ กระจกสะท้อนศัตรู คุณประสบปัญหาเมื่อปรากฏในมุมมองของคุณ งงค่ะ โอเค ต่อไป หมดแล้วนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นหอพักนักศึกษานะคะ ที่นี่ก็สวยดีนะ มี2แบบนะคะ มีแบบเตียง2ชั้นนะคะ นี่เป็นแบบนี้ พรมสีม่วงนะคะ มีเตียง2ชั้นเยอะมากเลย แล้วก็มีเตียงชั้นเดียวนะคะ นี่แบบนี้สีออกแดงๆ แล้วก็โรงอาหารนะคะ มาดูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ คราวก่อนนี่ที่ป่าเวทมนต์นี่แบบว่าเมนูแปลกๆโคตรเยอะนะคะ นี่มีอะไร Fish and Chip เฮ้ย อันนี้เป็นไฟรายนะคะ ดีว่ะ อร่อย ปูอาบาสเช่ คาวและเค็ม คือรสชาติที่แท้จริง หอยเชลล์สีดำ โอ้ ปูอบชีส เฮ้ย อันนี้น่ากินกว่าที่นู่นนะคะ ปะการังเอโนกิ เอาปะการังมากินนะ เปลวไฟฮอกกี้ นี่ไม่รู้เลยนะคะ ก้อยสับปะรด ดูเหมือนคล้ายๆเป็นแบบว่าหัวปลา แล้วก็มีตัวเป็นสับปะรดนะคะ ปลอมตัวเป็นสับปะรดและวางไว้บนโต๊ะ ฮะ ปลาหมึกหลากสี โรงเรียนเก่า งง แปลแบบงงงปลาลาวานะคะ ปลาที่อาศัยอยู่ใกล้ภูเขาไฟในน้ำลึกกินกันให้อร่อยเลยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว EP นี้หนูขออธิบายเรื่องของนักเวทหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันมีการไอเนี่ยแข่งขันด้วยนะทุกคนถ้าใครเล่นนะคะ หอพ่อมดนะคะ ก็คือการแข่งขันท้าทายนะคะ ว่าเราจะอยู่ในจุดไหนนะคะ มันก็จะมีถ้วยรางวัลนี่นะคะ ก็อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะคะ แบบว่าเหมือนเราจะมีพ่อมดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ หนังสือนะคะ ดูข้างล่างขวานะคะ หนังสือที่เป็นรูปหัวกะโหลกนะคะ เราจะมีพ่อมดที่เราปลดล็อกได้ในแต่ละดินแดนนะคะ ถ้าเรายิ่งมีค่าโจมตีรวมกันมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปหอพ่อมดนะคะ แล้วก็ไป ท้าทายแล้วก็จะได้อันดับขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีรางวัลให้เนอะนี่หนูก็มีประมาณนี้นะคะหอพ่อมดนะคะ ก็ไล่ตามลำดับชั้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็นี่เขาจะบอกค่าการโจมตีด้วยนะคะ ว่าใครมีเท่าไหร่อยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ รางวัลก็อยู่ดูตรงไหนวะรางวัลนี่รางวัลจัดอันดับนะคะ ที่1จะได้ ไอหนูไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนหินศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ย300นะคะ แล้วก็บวกเงิน 100% นะคะ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ก็คุ้มดีนะคะ อันดับ1ถึงอันดับ100นะคะ ถึงจะได้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ลองไปทำดูว่าเราจะได้อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็บอกหนูด้วยว่าเห็นหนูอยู่ที่อันดับ1หรือเปล่า นี่ โอเค ประมาณนี้นะคะ กับดินแดนแห่งน้ำนะคะ ลองซูมออกให้ดู อ่ะ วุ่นวายมากนะคะ คนเยอะมากเลย นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ สวยสวย ยังไม่มีให้ดูนี่เลยอ่ะ มันจะมีปีศาจในแต่ละดินแดนนะคะ ให้เรามากำจัดนะคะ แต่บางทีมันก็โผล่มา บางทีมันก็ไม่มีนะคะ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามาดูกับ สกายซิตี้นะคะ แต่ว่า Winterfell เนี่ย หนูยังทำไม่เสร็จนะคะ มันใช้เงินเยอะมากเลยอ่ะ มันกว่าจะเก็บเงินได้นะคะ แต่ว่าสกายซิตี้เนี่ยเต็ม100แล้วนะคะ โอเค ไว้เจอกัน EP หน้านะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ ขนาดคำพูดประจำหนูยังจะติดขัดเลยอะดูดิ ปากไปอะไรเดี๋ยว ปากไปได้ไร <laughs> บ๊ายบายค่ะ